พอไม่รีบหนูว่าไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็น
หวดลูกนี้น่าจะหวด
ๆยาวมาก็ดึง
ไปพี่
topspin เบาๆลงอ๋อลูกนี้มันดึงดีนะ
สวยครับ step นี้พี่ออสใช้ได้เลย perfect เฮ้ยเอ้ยแม่งเจอ perfect เข้าไป
Perfect ชักชอบเลยชักชอบอ่ะ
เจอ
perfect พี่
เจอลูก perfect เข้าไป บ้าเอ้ย
ในวันพี่ใหญ่กับน้องเห็นน่ะ
เย้แหมไม่น่าเจอ perfect
แบ็คแฮนด์ดีนะ
เฮ้ยไม่หมายไม่ออสมั่นใจมั่นใจ เยี่ยม
แตะทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ anti แปะมานี่มันเป็นรูปพี่ออสคืนมา
เฮ้ยใจเย็นออสใจเย็นดูดีไม่รีบ
แกไม่เหมือนไม่มีอะไรแต่แกเก่านะ
อืม
เล่นเยอะเหมือนกันอืม
เฮ้ย ไม่ประมาท
ขาแกไปให้ถึงถึงลูกหน่อยออส
เริ่มหมดแล้วอ่ะมันทั้งวันแล้ว
ขาไม่ไปเลย
เหนื่อย
ไปแต่แขน
perfect โอเค โอเค
Perfect
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ยัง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 ไม่ perfect
เงียบเงียบเงียบ
เกือบ ถามมาหน่อย
ดี
ที่สุดอ่ะ โอ้โห แล้ว เท่าไหร่อ่ะแปดเท่ากัน โอ้โหจากแปดสี่ร้อยแม่งเนียน เอ้าเฮ้ยเอ้ยหนักเฉย perfect
เสิร์ฟอยู่ในมือใช้เป็นประโยชน์ไหม
ไอ้เล็กแม่งจะเป็นลมแล้วไอ้เหี้ย
อืม
perfect
Perfect ครับพี่